สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิด์สกูลสกคนเด้อมื่กมพอ,พอกี้มาพบพ่อกน้องแหลกแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกน้องแหล่มื่อนี่กะตอนเศร้าเลยกะสีเมอ่อหาบน้องลินอยู่เฮือนในทงแพล่ะพ่อแม่พี่น้องโดยโดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กะสีเมอร์เฮือนเ,เลยมาหาบน้องลินไปหงเรียนคือแต่ละมือพ่อแม่พี่น้อง คนเช้าๆอากาศก็อยากหนาวๆพ็นพี่น้องเย็นแข็งเย็นขาไปบมดเลย ท่านนี้ก็ท่านองแลเลือกงานมากกับแบบโบเห็นทางน้องๆพนญางมาท่านองแลงกับแบบไปหาอยู่โรงเฮียนเลยไปโบเห็นมันีนตกใจทางน้องแลงกับพ่อแม่พี่น้องขีดมาน้องนาเสียไปใส่เด้หาน้องโบเห็นพอแล้วกับทางน้องแลงกัแบบโทรหาเออร์มีนาให้เออร์มีน่านะ่ะโทรหาไอทงคือว่าให้หาน้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกับ โทษแล้วพว่าเคยมีหน้าวา่ทาทั้งนองลินนะมามาหอดเทือนแล้วกบน้องละน้อยทั้งนองแหละนะโล่งใจเลยคำว่าอันเมื่อหอดเทือนกับเรบอกซ้ำทางไอทงเมอนกันตันทั้ทงนองแหลแเลยตกใจจนจีวาแนวใดจนคิดยังบอ,อ,อกเลยตอนนั้นหูว่าสิเหน็นแนวใดสิหาน้องด้แนวใด มีแต่โทรหาไอทงกับว่าซ้ายก็เลยโทรหาเอ้ยมิน่าเอ้ยมิน่าก็บ,บอกว่าขราเจ้าเมื่อเรื่อแล้วกับเมื่อนำคนนั้นแบบเขาเพื่อนใกล้แล้วเขาันเห็นชุพอนยางมาตีแหละแล้วก็ช่อนเมื่อนั่งผมเองพี่น้องทั้งน้องแหลกก็โล่งใจว่าอับเลยอย่างไดเมือ่อจนมืดทั้งน้องแหลกะแบบ ก็เลิกกันไหวอยู่แต่ว่าหาน้องจนคำตอนตะบิดกับแบบโทรหาอา้กับเออจักแนวไดเพิ่นมหาช้ายบ่หรอหรือว่าเพิ่นปิดเน็ตประมาณนี้แหละถ้าน้องแหล่ติดต่อเพิ่นบ่ได้มาหดเรื่อนก็โอ้ย่ะละน้อยเอ้ยพิ่นกะยิ้มอยู่และนนางละน้อยเพื่อนกันได้ น้องแหลก็โลกใจหลายตื้อตกใจหาน้องบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องลินบ่กลับบ่บอกให้อ้ายเพิ่นโทรบอก เมื่อวานนี่ดอกคนพี่น้องทาง้องแหลไปหายงเฮียนข้างในกูเห็นจ้บมาผลว่าผอเทือนแล้วอะ โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหลกกัจิ๊ตซอไปก่อนเด้อโดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาหอดเทอนแล้วมาเบิ่งพกพักพื้นจักน่อยปูพิ่นใส่พุนพักพืน้นอันนี้กําลังขึ้นพ่อแม่พี่น้องก็ยังเบิงบ่ออกว่าเมนพักยังเพราะว่ายังบ่ใหญ่หาะก็ขึ้นในเดียวหนึ่ง เห็นเงาขาเขานองเลอันนี้่ฮู้พิ่นคุดคุ้มยังพ่อมีพี่นอ้องทางน้องเลมามื่อวานนี่เห็นมหุ่งสุกโอ้ถึกือ่นปิดไปแล้วพ่อม่พี่นอ้องก็บทันไอทงจำบาดนี้ไอทงพผนปิดไปแล้ว นี่เลยพ่อแม่พี่น้องท่งน้องหล่เห็นตัวนี้แหละซุกเมือวานี้ท้งน้องหล่ว่าซีมาอันปิดมือนี้สดอกมาวันนี้โมยังแล้วท,ลทังเสะทงผลปิดไปอันนั้นแล้วเป็นยังท้งน้องเล่กำลังขิดว่าสิได้กินบังหูซุกสนอก ชือถ่ายไอ้ธงขุนปิดไปโดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทั้งน้องเหลก็สิไปอันหาอบนํำอาบในก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องก็สิไปส่งน้องเพิ่นโดยโดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ทั้งน้องเหลกอะนุงเครื่องเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบนํำอาบในพิธีเรียบร้อยแล้ว ต้นมังทูแฮนมันสีนันบ่อ์นะไปเบิ่งก่นอนพ่อแม่พี่น้องนอลนลอยเพิ่นบดิมาน้ากับน้องดีมือนนี้ให้เพิ่นแต่งตัวถ่ายอยู่เพื่อนน้องดีเพิ่นกับหมักยังมาน้าตลอดบางทีบ่ใไ้มาแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องนี่สีเป็นหมากแล้วบ่อแบบนี้ อากอล้ผมมีพี่นอ้องได้กินบักถัวแห่แล้ยบานนี้มีต้นบักทัวแห้แล้วบา <c oughs> เ,เห็นจะตูบซ้ำมาเมื่นาบมากระเบยมีหนา้าเผ่นเห็นเผ่นมาดอก อันนี้ม้าคะเจ้าฉันลงเล็ก็หล่อไปหล่อมาอยู่พงพี่น้อง มีแนวให้เพื่นกินซมำบบนี้โอ้ยตูบเอ้ยมัมมไปนี่มาไปอ่อจะตูบข้ามาในก่อนพ่อแม่พี่นอ้องหัวอาหารกับบะม,มี่แซมนู่นนี่ตูบ โอ้ยตุเบเอ้ยอย่าพาไปอย่าพาไปเป็นอะไรเละมือนั่นกับเลยมีนามาตัดคนให้เพิ่นพอไม่พี่นอ้องอาหัวอาหารในใช้ายให้กินบะนี้มาตูบ โอ้ยีตนเดชแม่อย่าพาไปตบมากินน้ำมนะกินน้ำมนะผมมีแนวกินกินน้ำ กละบอกหัวอาหารนี่เหลือแต่ทงเป่าเลยอือทานเด้อตูบเด้อเบ่งพ่อแม่พี่น้องพันยากและพันมานี่ Xem ni đấy Tụp tụp Nó kín quá Kín mấy Kín nằm tụp Kín nằm kín nằm tụp. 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 tụp ơi เพิ่นกินน้ำแล้วพอแม่พี่น้อง กินเลยๆกินเลยๆกินจนอิ่มอ่ะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องกินอิ่มแล้วก็ไปละบานนี้ถือาหัวอาหารมือนีนยังหลายยไปใส่เด้ลองขึ้นไปบึงอยู่ในก่อนพ่อแม่พี่น้องทำน้องลินน้องลินกับว่าเปิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง วไวแถ้าคือมือหนันยังหลายอยู่นะตูปสิไปใส่ตูปอุย้ยสิไปแล้วฮันไปแล้วจกเพิน่นสิไปอยู่ใส่แลลวเธอเพิ่นก็อยู่ตอนหน้าพุ่นพ่อแม่พี่น้องบนคนแบบ เพื่อนจะคของดินพอแหละมาแต่และเถื่อนองเลยเห็นเพื่อนก็เอิญผึ่งกับบ้าเพื่อผึ่กับมาโดยพ่อแม่พี่น้องท่าน้องเลยก็นเฉียนไปแล้วบัดน,นี้นะเจ็ดแปดโมงท่านลินผึ่กับลงมาแล้วอาสบายดีน้องลินดโดยโดยพ่อแม่พี่น้องท่าน้องเลยก็สิีขอลาไป ่งน้องๆเพิ่นไปองเรียนก่อนพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่หับชมคลิปของน้องเลยตั้งแต่ต้นจนจบที่บอกความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องและก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลกชเซให้น้องแลเด้อถ้าน้องแลว่าผิดผลาดประกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยมอน้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี